กับพระมหาอุปราชา ข้าพระพุทธเจ้านายชัชวาลย์ ฉายะบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัด มาซึ่งความสุขสงบ และเกียรติภูมิของราชอาณาจักร มาถึงกาลปัจจุบัน การทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเร
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่าน
ทุกประการเทอญ ในวันประวัติศาสตร์อันสำคัญ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงได้รับชัย
กราบเรียน
เดี่ยวของชาวไทย ที่มีความสมัครสมานสามัคคี เสียสละ ต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชของชาติให้ชนรุ่นหลัง ได้รับ